ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการคล็อกทางช่องใจรีและร้อยแปดแชร์นะครับ สภาพนี้อีกแล้วคุณคุณไหม location อะไรอย่างงี้ <laughs> อุปกรณ์ประกอบฉากใดๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านนาสามัคคีซึ่งอยู่ตรงนี้นี่เองตรงข้ามบ้านเรา เพื่อร่วมกิจกรรม งานผ้าป่า สามัคคี และคืนสู่เหย้า เจ็ดสิบห้า ปีศิษย์เก่านาสามัคคีนะครับ เพื่อระดมทุนสร้างกำแพง กำแพงแบบนี้แหละ ไม่รู้จะออกมาในรูปแบบไหนนะ แต่ว่าเขาจะทำต่อไปข้างหลังโน่นนี่กำแพงอันนี้มันสุดแค่ตรงนี้แล้วมันก็จะ แต่ว่าพื้นที่โรงเรียนน่ะมันมันมียาวไปอีกอะไรเงี้ย เราพูดหลายรอบแล้วล่ะ เออเพราะว่า เผื่อ เผื่อบางท่านไม่ได้ดูคลิปดังกล่าว คลิปก่อนหน้าอะไรเงี้ยนะครับคลิปคลิปที่มัน relate ที่มันเกี่ยวข้องกันอ่ะเออ ก็เลยพูดอีกซ้ำๆขออภัยนะฮะเอ่อแล้วก็มีคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของการเตรียมงานเอ่อแล้วก็กิจกรรมโน่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยเราเป็นศิษย์เก่าเนาะเราแล้วเราก็ใช้ เอ่อช่องทางนี้ ให้เป็นประโยชน์กับ กับกิจกรรมของทางโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันวันจัดงานจริงๆแล้วนะครับ อ่ะเราก็จะพามา รับชมกิจกรรม ต่างๆนะฮะ <laughs> ซึ่งเขาเริ่มกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าด้วยเมื่อคืนเนี่ยคุณครูเขานำ เอ่อ นำของรางวัลต่างๆมาใส่ มามาจัดเตรียมไว้ในกิจกรรมเขาเรียกเซียมซีนะก็เรียกเซียมซีตามเขาเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบ feel เหมือนสอยดาวอ่ะ เออซื้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็ แล้วก็ล้วงไหอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อลุ้นรางวัลต่างๆอะไรเงี้ย เออแล้วคราวนี้ มันไม่มีคนเฝ้า เราก็เลยนอนเฝ้าเมื่อคืนทั้งคืนอ่ะ สวัสดีครับคุณครู เฮ้ย <laughs> เราก็เลยนอนเฝ้านะครับ แล้วก็ ก็ตามภาษานะเนาะก็ไม่ได้เป็นอันหลับอันนอนหรอกนะฮะ ก็ ไม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ ใช่คุณคุณนะ ใครก็ไม่รู้คุณคุณ <laughs> ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะว่าต้องเฝ้าไงถ้าหลับมันก็ ของก็จะหายอะไรอย่างเงี้ยครับ พอตื่นเช้าวันนี้เป็นวันพระด้วยก็ต้องไปวัดอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเออเรา เราเอาของมาไว้ที่ซุ้มของเรา ไปวัดตอนเช้า นะครับ นะ แล้วก็ ตั้งแต่เช้าอย่างที่บอกก็มีการแข่งขันกีฬานะครับตารางการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่านี่คือกำหนดการนะครับ เขาเริ่มกันตั้งแต่เก้าโมงอะเนาะแต่ว่าเรามาตอนไหน เกือบจะสิบเอ็ดโมงเพราะว่า ผัดเวียนกันไงเรามาแล้วก่อนหน้านี้เออโอเคอ่ะเดี๋ยว กีฬาไม่มีกีฬาด้วยเนาะตอนนี้นะนี่ ประเภทกีฬาและถ้วยรางวัลเราจริงจังกันแค่ไหนคิดดู <laughs> อันนี้คืออะไรวอลเลย์บอลเหรอ นี่คือลูกวอลเลย์บอลเหรอนี่ลูกฟุตบอลเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ และนี่ก็คือชมหน้านักกีฬาบ้านห้วยจันแดงจริงๆเนี่ยโรงเรียน บ้านนาสามัคคีเนี่ยจะมีเด็กๆจากสี่ชุมชนหลักๆมาเรียนนะครับมีบ้านนาสามัคคีห้วยจันแดงคำขาแล้วก็หนองยะช้างแล้ววันนี้เพื่อความกระชับเนี่ยเขาจะทำการ ควบรวม <laughs> ควบรวมกิจการควบรวมหมู่บ้านสองหมู่บ้านเป็นหนึ่งทีมนะก็คือทุกๆรายการแข่งขันเนี่ย แข่งแบบน็อกเอาท์คือแพ้แล้วก็ ชนะมีมีแค่สองรางวัลน่ะมีที่หนึ่งกับที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนื่องจากว่ากิจกรรมที่สนามยังไม่มีอะไรเยอะนะครับเราก็จะไปหาอะไร กินในครัว <laughs> ตามสเต็ปอ่านี่ก็เหมือนเดิมภาพภาพอาจจะคล้ายๆเมื่อวาน <laughs> ก็คือการ ทำงานของครัวนั่นเองนะฮะ <laughs> โอ้อ๋อ วันนี้เป็นขนมต้มบ่ ขนมหมกโอเคครับ <laughs> เมื่อวานเป็นข้าวต้ม อ๋อโอเคครับได้เลยเดี๋ยว <laughs> เพื่อนเพียรครับเพื่อนเพียรกำลังฝอย <laughs> เป็นเพื่อนยูทูบเบอร์ก็ต้องให้ซีนนิดนึง <laughs> แม่ครัวแม่ครัว หลังจากที่เราไป ไปไปไปหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ข้างสนามนะเป็นโฆษก โฆษก โฆษกจำเป็นนะแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องเอาเงินในซองนะครับ ซองอยู่นี่มาแกะแล้วก็เอามาติดตั้งบนต้นเงินนะแบบนี้นะครับของของใครเนี่ยของของโนตบอก <laughs> ใช่ ขณะนี้เวลา ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับแต่ว่ากีฬาของเราคือกำลังมันมากนะโดยเฉพาะบอลคู่นี้คือเป็นแบบบอลบอลวัยรุ่นจัดๆเลยอะ ส่วนอ่าแล้วก็นี่รถเวทีก็มาเตรียมการแล้วนะฮะส่วนฝั่งแชร์บอลกีฬาแชร์บอลผู้หญิงก็กำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะเช่นเดียวกับทางสนามตะกร้อนะครับก็โอ้โห สนุกสนานเวอร์ <laughs> ตอนนี้ move มาที่บ้านนะครับเพราะว่า <laughs> มีพี่ๆเพื่อนๆของพี่ๆเย้ทักทายนะครับเย้ อ่านี่คือบรรยากาศที่แบบหาดูได้โคตรจะยากเลยนะครับ อันนี้คือแบบว่าแค่สองรุ่นนะ ก็คือมันจะเป็นการแบบรวมตัวกันพบกันของเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาร้อยกว่าปีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดเล่นนะ เออซึ่งแน่นอนมันก็จะมีการดื่มกินกันเป็นเรื่องปกติเนาะอันนี้ไม่ดราม่านะฮะ เออครับสาธุเสียบเลยครับเพื่อน เอออะไร
เธอว่ามันคือไงมันบอมันมันเท่เรา
อะไรฉันถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ย อ่าแล้วก็คือบรรยากาศเป็นแบบที่เราจินตนาการไว้ไม่มีผิดเลยนะครับ อันนี้คือศาลากลางบ้าน ไม่ได้กินแอลกอฮอล์เลยนะน้ำโค้ก Really really <laughs> นี่คือศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านนาสามัคคีนะครับ แล้วก็เอ่อคุณครูนัดรวมตัวกันเนี่ย เอ่อสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นก็คือบ่ายสามนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือมากัน ทั้งหมด โอ้ โอเค ตอนนี้ขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกนอกจากการเต้น <laughs> นอกจากการเต้นใส่เพลงแบบ อืม <laughs> เอ๊เต้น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 แบบแบบวันนั้นที่อยู่โรงเรียนน่ะ เจ้าเจ้าสี่สี่สี่เจ้าสี่สี่ กำลังจะโทรหา เต้นเต้นยกยกไปไปไปเออเออไปไปไป ป้าคือตรงไหน
มาได้แล้วมาได้แล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะกรอมันทาปะปากยางนามันคือกันเริกเมื่อจากตรงกีทาคอยจะตามเตือน เฮ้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  อ่ะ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  มันติดเดียวอยู่บ่ เต้น ไอ้เคยพี่เคยแล้วพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่แล้ว
โอ้เร็ว
ขอบคุณมาก และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ทุกๆที่ละมั้งแบบว่ารถแห่ยาวๆอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็พยายามที่จะจัดการนะ เอ่อรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็หากำไรกำไรให้ตัวเองด้วยอะไรเงี้ย อะไรอย่างนั้น เพื่อนตุ๋ยเพิ่งมาจนเราถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยโรงเรียนโรงเรียน เพราะว่านางทำโรงทานอยู่ เตรียมโรงทานอยู่ก๋วยจั๊บเออ โอเค ล่าสุดมีการเปลี่ยนมือถือต้นเงินแล้ว มวนศูนย์ก็ตอนแห่นี่แหละเขาว่าเนาะ นี่คนคนนอนเฝ้าคนนอนเฝ้าของทรัพย์สิน อาบน้ำหรือยัง อาบแล้ว สองรอบแล้วสองรอบ ขอบคุณนะครับ เออไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะแต่ว่า สิ่งที่ สิ่งที่มันมากกว่าหลายๆคนคิด ถึงประโยชน์ของการจัดงานแบบนี้นะครับก็คือเราจะได้รู้ว่าคนโน้นคนนี้คนนั้นเป็นเพื่อนของใครอะไรรุ่นใครรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ โยกมาโยก action เลย รุ่นรุ่นอะไรนะรุ่นเท่าไหร่นะ รุ่นห้าเก้า รุ่นไหนครับ รุ่น ห้าเก้า
หน้าเวทีนะครับขอเชิญขอเรียนเชิญนะครับ
คือมันมีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะแต่ว่าเราไม่อยากจะ สื่อสารให้ดู ตอนนี้เรากำลังเข้าคิว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้โหต้นหนักมากเลยเอาส่งส่งส่งให้ทางกรรมการ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้รวยทุกคนเลย สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับโอ้โหต่อยอดได้สองหมื่นหนึ่งพันบาทคนลุกเลย
ตอนนี้คือกำลังกำลังเข้าแถวแบบมอบมอบต้นเงินนะฮะ นี่แบบเยอะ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 รอบรอบนี้เราว่ามากกว่ารอบที่แล้วเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ เงินเฟ้อ <laughs> คุณครูสมบูรณ์ อ่ะ ปัญหาก็คือตอนนี้ ตอนนี้ทุกๆรุ่นก็คือ ก็คือแบบว่ามามอบต้นเงินแล้วก็แจ้งยอด ซึ่งของเรานั่น เดิมก็คือไม่ได้นับมาก่อน แล้วก็มีซองมาเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่าทุกๆรุ่นก็คือ นับมาแล้ว นับนับตอนไหน นับตอนไหน <laughs> แล้วเขาก็มาถ่ายรูปตรงแบบว่า ตรงตรงตรงเนี้ย แล้วมันมันได้มันได้พื้นหลังเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ได้ต้นเงินประมาณเนี้ยนะฮะ อะไรอย่างนั้น แล้วเราก็กำลังจะนับกันใหม่ เออโทรตามเพื่อนให้มาช่วยนับก่อน รุ่นยังครับ รุ่นยัง รุ่นสี่หกโซเคีย ครับผมครบแล้ว ครบเลย โอเค โอเค ตอนนี้ก็คือทุกๆคน ทุกๆรุ่นก็คือเอาต้นเงินมามอบ แล้วก็แจ้งยอด แต่ว่าบางรุ่นก็ยังไม่ได้แจ้ง เพราะว่ามันมันจะมีต่อยอดเรื่อยๆคำว่าบุญนะนะ อ่าแต่ว่าในส่วนของพวกเราเนี่ยคือคิดว่าน่าจะครบแล้ว เราก็เลยมาแกะ แกะซองแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเหน็บใส่ใส่ต้นเงินต้นคริสต์มาสอันนี้ของเรานะครับ ใช่ แล้วหน้าที่ของเราก็คือเช็ค เช็คว่ามันยังมีเงินเหลืออยู่เปล่าอย่างงี้ <laughs> เออจะแบบส่องดูอย่างงี้ ถ่ายคลิปกับพ่อ พ่อเราเองใช่แล้วบรรยายธานี อย่าอย่าดื้อหลายหรอก ดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อในขณะที่เพื่อนนุ้ยปทุมทิพย์เทพสุรินทร์และสุริยะปราโมทนะครับ เพื่อนยากำลัง แกะซองแล้วก็เอ่ออาจจะแกะอย่างเดียวแล้วก็นับด้วยหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่า หน้าที่ของเราก็คือเช็คว่าซองทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีเงินหลงเหลืออยู่นะงี้เราก็เลย ต้องใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งเปิดแฟลชแล้วก็มาส่องดูอย่างนี้นะฮะโอเคนะ ไปเลย ห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คือยอดเงินที่เราแกะจากซองนี้มานะครับ ขอให้ทุกท่านที่ร่วมบุญครั้งนี้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันทวี สาธุ สาธุ สาธุนะครับ อีกสักครู่ บริเวณตรงนี้ คุณเอ่อพระคุณเจ้าจะมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เวลาอีกสามสิบนาที <laughs>
อันหนึ่งสองสาม โอเค
เอามองกล้องเร็วเร็วเร็ว อ่าเบื้องต้นยอดของรุ่น รุ่นที่จบปีการศึกษาจบป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับได้เท่านี้ แต่ว่า <laughs> ตอนที่เรานับก็คือดึงดึงไอ้ที่เหน็บเหน็บออกไปก่อนหน้านี้ออกมาทั้งหมดนะแล้วเราก็ขอขอแลกขอเงินแบบว่า แบงค์ร้อยอ่ะออกมาเพื่อเหน็บ ตรงนี้ครับ อ่าและนี่ก็คือต้นเงินทั้งหมดทุกทุกรุ่นเบื้องต้นน่าจะมีเพิ่ม แล้วแต่ละรุ่นก็จะมีการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> เราต้องทำลายสถิติเดิมสถิติเดิมคือประมาณสองแสนใช่ สถิติเดิมครั้งที่แล้วผ้าป่าสองแสนนะครับครั้งนี้เราต้องทำลายสถิติ ได้คุณครูรัตนาวลีสีขาวแล้วก็ครูวิไลวรรณมานงานครับผมเย้คิดถึงครูมาก
รักนะใจสุวรรณ
ครูจำชื่อได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะขอบคุณครับ
รักนะใจสุวรรณ ใจสุวรรณธานี
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
เม ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ยังขาด สถานที่เพื่อบ่มเพาะ อบรมบ่มนิสัย บ่ให้